สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมีเทคนิคนะครับในการแขวน กางเกงยังไงนะครับ ไม่ให้รูดไม่ให้ไหลลงมานะครับ ก็บางท่านเจอปัญหาครับ คือแขวนกางเกงยีนไว้นะครับ แล้วก็จะ กางเกงยีนนะครับ เวลาแขวนไว้นานๆก็จะรูดลงมานะครับ วิธีการนะครับ นี่ครับขั้นแรกนะครับ เราทำการ สอด ขากางเกงไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับ จากนั้น ทำการ กลับขากางเกงมาแบบนี้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ จากนั้นก็สอดเข้าใส่ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับกางเกงเราก็จะไม่หลุด ไม่ร่วงนะครับ นี่ครับเขย่าก็ ไม่หล่นนะครับ ครับง่ายมากนะครับ วิธีนี้นะครับ แขวนไว้เป็นปีก็ไม่หลุดไม่ไหล นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ